ワンピースバウンティーラッシュ。
สิบ บาทก็สามารถลุ้นเป็นเจ้าของ ไอ ดี ดองเพชร หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชรได้ แนะนำเว็บนี้เลยครับ Zombie Rush เว็บสุ่ม ไอ ดี ดองเพชร no เกียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังไม่พอมีโอกาสลุ้นได้ EX ติดมาใน ไอ ดี อีกด้วย มีทั้งระบบ iOS และ Android กดลิงก์ใต้ description ได้เลย เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมมาอยู่ตัวละครโอเด้งร่างสองสายหมัดสีขาวกันบ้างนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้นะผมจุดเด่นของเขาเลยนะผมคือหลักๆ คืออยู่ในธงแล้วไม่ตายนั่นเองนะผมจะเป็นอมตะเลือดหนึ่งตลอดเวลานะผมตราบใดที่ขาของชายคนนี้ยังอยู่ในธงนะผมถ้าเกิดว่าเจอกับตัวละครที่มี buff พารามิเตอร์ต่างๆนะผมตัวละครตัวนี้ก็จะได้เปรียบแบบสุดๆไปเลยนะผมเพราะสามารถลบพารามิเตอร์ได้แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองแบบสุดๆไปเลยนะผมทำให้สามารถที่จะ one shot ตัวละครเหล่านั้นได้หมดเลยนะฮะแต่จุดอ่อนของตัวละครตัวนี้ก็คือการแพ้สถานะที่ทำให้หยุดนิ่งนั่นเองนะผมเพราะมันจะทำให้ตัวละครตัวนี้หนีไม่ได้หรือว่าขยับเข้าธงไม่ทันนั่นเองนะฮะโดยเฉพาะสถานะการเป็นหินของน้อง S-Snake นะตอนนี้ที่เราสามารถหาพบเจอกันได้อย่างง่ายดายเต็ม rank ไปหมดเลยนะผมเพราะฉะนั้นนะผมใน gameplay ครั้งนี้นะผมผมจะใช้เซตเป็นของสาโบอานั่นเองนะผมซึ่งมันจะมีย่นหินอยู่ในนั้นด้วยนะผมก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยสามารถพอจะเถียงกับตัวละครน้อง S-Snake ได้นั่นเองนะฮะและในอนาคตนะผมเหรียญนี้ยังสามารถทำเป็นย่น stun ได้ด้วยนะผมเพราะว่ามันมีออฟย่น stun ให้สามารถทำได้เช่นกันนะผมก็สามารถทำได้ทั้งสองย่นเลยนะผมในเซตเหรียญเซตนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยผมสำหรับเซตนี้นะผมส่วนถ้าเจอหนวดขาวนะผมนะตอนปัจจุบันนี้ในสามโบอาเนี่ยมันยังไม่มีย่นสันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกับหนวดขาวก่อนแล้วกันนะผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ค่อยได้พบเจอหนวดขาวใน rank อยู่แล้วนะฮะส่วนปาร์ตี้ที่ผมใช้ผมกับโอเด้งนะผมก็จะมีแท็กทหารเรือนะผมหรือว่า Navy นั่นเองนะผมก็จะมีการย่นระยะในการถูก knockback ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะผมถ้าอยู่ในธงเรานะผมนอกจากนั้นยังไม่พอนะผมก็ยังใส่แท็กของ Fishman ไปด้วยนะผมเพื่อจะในการย่นระยะในการถูกซัดปลิวในธงศัตรูอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมถึงแม้จะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็ดีกว่าไม่มีการย่นระยะในการถูกซัดปลิวนั่นเองนะผมอย่างน้อยๆก็มีโอกาสที่จะคลานกลับเข้าธงทันท่วงทีนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน gameplay เลยละกันนะผมว่าตัวละครโอเด้งหมัดขาวใน meta น้องงูเนี่ยจะทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะผมไปดูกันเลยครับใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผมกลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลยรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น โอเคครับผมมาอยู่เกมแรกนะผมกับตัวละครโอเด้งหมัดขาวนะผมกับ meta น้องงูนั่นเองนะผมเดี๋ยวผมต้องหาธงสิงสถิตก่อนนะผมเริ่มมาเปิดท่าสองไปก่อนเลยอืมันกดอมตะสวนว่ะฟันไปก่อนครับผมไม่เป็นไรดึงเสร็จก็ตายซะเถอะฉับ ขาดครึ่งไปหนึ่งตัวนะผมแตกไปเลยนะผมคิดโลนะฮะเรียบร้อยเราก็ดึงคืนสิครับผมเนี่ยดึงธงคืนให้เพื่อนก่อนนะผมแล้วก็เฝ้าธงไปก่อนนะผมระหว่างนี้นะฮะถ้าไม่มีน้องงูมาเดี๋ยวผมต้องโยกธงแล้วฮะธงดีเรายังว่างอยู่นะผมธงสองเราว่างนะผมงั้นผมน่าจะต้องขึ้นไปดึงแล้วผมโอเคโรเจอร์มาดึงให้นะผมเวลาเราโยกธงเนี่ยค่อนข้างที่เป็นอะไรที่อันตรายมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้เลยนะผมเพราะมีโอกาสพลาดตายได้อย่างง่ายดายนะผมเพื่อนดึงให้เราก็ต้อง save ไว้สิครับผมเอาแตกอีกตัวนึงนะผมโคตรจะเท่เลยโทเคนเจตคีโอ้โหเท่จัดจัดนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องงูจะมาบุกกันอย่างนี้เลยเหรอมันจะดูถูกพี่เกินไปแล้วนี่ไงเอาไม่เป็นไรเราไม่หยุดฝันต่อครับผมนี่ไงเอาตกใจโอ้โหโดน knockback นะผมแต่โชคดีที่เราใส่แท็กทหารเรือนะผมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่กระเด็นออกนอกธงนั่นเองนะผมมาเลยมาเต็มที่เลยใส่มาให้หมดมีหมดหรือยังโอ้โหเฮ้ยมาอีกตัวมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่เราจะไม่ใช้ skill นะผมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนลบ attack นะผมจะทำให้ตีน้องช้าลงกว่าเดิมอีกนะผมฟันต่อไปครับผมอย่าหยุดครับนี่ไง damage แรงนะจ๊ะบอกเลยเอ้ยโอ้โห knockback แต่ไม่กระเด็นยังไงล่ะลุกขึ้นมาเล่นต่อเอาโซโลใจเย็นเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยขอเล่นกับเอสเน็กก่อนหมาหมาดิฟันไปอย่าหยุดเออแล้วก็แตกไปเอ้าตายไปแล้วนะผมเอสเน็กเรามาช่วยนะฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวน่าจะต้องไปดึงธงแล้วผมไม่มีคนดึงธงให้เลยทีมเรานะผมเพราะไม่มีวิ่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นวิ่งจำเป็นก่อนแล้วกันโอ้มีเอสเน็กมาช่วยดึงด้วยนะผมมาเลยช่วยกันดึงเพื่อนรวมกันเราแข็งแกร่งโอเคโอเคอุ้ยมาอีกแล้วคิดรอมาอีกแล้วว่ะโอเคสวยมากเพื่อนสวยมากเดี๋ยวผมดึงต่ออุ้ยยังไม่หยุดไอ้นี่ต้องใส่อยากตัวขาดครึ่งอีกสักรอบโทเคนเชียตะคิอุ้ยโอ้โหโดนอมตะสวนหน้าว่ะเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยอุ้ยโอ้โหกระเด็นไกลเกินชิบหายละหลุดออกนอกธงซะด้วยต้องรีบเข้าธงเออ perfect dodge ได้แต่เราจะไม่ใช้ skill สองเด็ดขาดนะผมเพราะว่ามันคือการฆ่าตัวตายนะผมการเล่นโอเดนเราต้องใจเย็นค่อยๆนวดไปนะผมถึงจะใช้เวลานะผมแต่ว่าคือต้องยอมปล่อยนะผมอุ้ย อะไรวะเนี่ยมันลงมาอีกแล้วเหรออ๋อแล้วบินกันหมดเลยเอาแล้วไปอ่ะผมดึงสิครับผมอย่างนี้เรียบร้อยอยู่ดีๆก็ทิ้งธงให้ผมเฉยเลยนะผมสงสัยขี้เกียจเสียเวลากับผมนะฮะชิบหายละเสียธงหมดเลยอุตส่าห์ดึงกลับมาให้ตั้งนานไม่เป็นไรผมดึงทันเออนี่ไงผมเล่นโอเด้งเวอร์ชั่นไหนอยู่กันแน่เนี่ยโหต้องมาดึงธงซะแล้วนะผมสายหมัดหรือเปล่าหรือเราเป็นสายวิ่งผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วเฮ้ยธงนั้นธงนั้นมีเหมือนมีประเด็นเหมือนมีประเด็นโอ้โหธงหน้าบ้านไม่ทันว่ะว่าจะลงไปแต่ผมว่าน่าจะไม่ทันแน่ๆเลยฮะขออยู่ธงนี้ก่อนแล้วกันเผลอๆตายด้วยนะผมเราเราเลือดเหลือแค่หนึ่งด้วยนะฮะการตัดสินใจในการย้ายธงเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับโอเด้งตัวนี้เลยนะผมเพราะว่าถ้าเกิดตัดสินใจพลาดเนี่ยคือเสียทุกอย่างเลยนะผมเออเขาเหมือนจะขึ้นมาจริงๆด้วยว่ะเราก็เหมือนตัวละครสายโล่ตัวหนึ่งนะผมโอเคเขาไม่ขึ้นมาปะเขาขึ้นมาผมก็เล่นต่อเข้าธงด่วนๆเออมาสิเดี๋ยวเตรียมโทเค็นเชียร์ตะคิมันยังเอามาตาสวนหน้าผมอีกเฮ้ยอย่าให้มันดึงอย่าให้มันดึงฟันเข้าไปเออเรียบร้อยผมตีธรรมดาก็แตกได้นะผมก็จบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะผมโอ้โหก็ฆ่าไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ
攻撃開始。
มาอยู่กับเกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านบาริเต้สเตทนั่นเองนะผมตอนนี้มี S-snake ถึงสามตัวเลยนะผมแล้วก็มีโรเจอร์หนึ่งตัวนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาธงในการสิงสถิตให้ได้นะผมถ้าไม่ได้เนี่ยเราน่าจะแย่แน่ๆเลยนะผมโอเด้งปาดมาวะดึงสิเพื่อนดึงเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมจะพีชีพโทเคนทศกะโอ้โหโดน knockback ออกมาก่อนนะผมนอนอยู่เพื่อนนอนอยู่เข้าธงด่วนๆเข้าธงก่อนโอเคสวยสวยอยู่สวยโอนเข้าไปฟันต่อโอ้โหกลายเป็นหินชิบหายแล้วอะไรระเบิดระเบ้อระเบิดระเบ้อเกินไปหรือเปล่าฟันต่อไปครับผมจะหยุดฟันอุ้ยล้มเอ้ยเอ้ยล้มอยู่โอ้โหเพื่อนล้มอยู่นะน่าเมื่อกี้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยล้มอยู่นอกธงนิดเดียวโดนน้องงูยิงตายเฉยเลยนะผมเกาะอมตะก็ขึ้นนะผมไม่เป็นไรผมเอากลับมาใหม่นะฮะโอ้โหอย่างเซ็งเลยนะผมล้มอยู่ตีโดนได้ยังไง เหลือจะเชื่อเลยโทเคนทศกาเข้าไปเลยไม่โดนใครเลยโดนเคาะออกมาอีกนะผมชิบหายละเข้าธงก่อนฮะไปธงนู้นดีกว่าธงนี้ปล่อยเลยเราไปธงหน้าบ้านแล้วกันเฮ้ยหน่วยขาวสวยมากโคเคนเชียตะคินี่ไงปาดน้องไปเจ็บปวดรวดร้าวเกือบแตกละสิหล่อเล่นเลยเอาไม่โดนไม่มีไฟไม่มีไฟก็เสร็จผมสิครับเดี๋ยวผมลำดาบให้หนึ่งชุดนะผมหนึ่งขบวนท่าเอาไปเลยเฮ้ยหลบได้วะหลบได้แล้วก็ฟันต่ออยู่ดีนะผมนี่ไงเจอหนึ่งขบวนท่ามาดิเข้ามาโอ้โหเข้ามาในธงดิผมตีไม่ถึงนะผมแขนผมสั้นนะฮะไอ้นี่ก็ยิงอย่างเดียวเลยอย่าพุ่งออกไปนะผมมันเป็นกับดักโอเคเราต้องเล่นในธงนะผมเราเล่นในพื้นที่เราปลอดภัยนะฮะแล้วเราก็เติมเกจทำตัวเป็นสายโล่ต่อไปนะผมตัวละครตัวนี้คือไม่ต่างอะไรกับสายโล่เลยนะผมแค่เติมเกจช้านะฮะเพราะว่าเราจะเล่นในพื้นที่โล่อย่างเดียวนี่หมา เอาจะเล่นใช่ปะมี stat แล้วนี่ได้ขาเอาเป็นหินด้วยอย่างนี้ก็เซ็ตสวยดิโทเคนเจียตะคินี่ไงแตกรีบเข้าธงตัวด่วนเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตกใจจะหายเวบเลยเมื่อกี้โรเจอร์มันวิ่งมานะผมต้องรีบขับเข้าธงด่วนๆนะผมไม่งั้นแตกแน่นอนนะผมเราน่าจะไม่รอดนะฮะเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ทันนะทันไหมเพื่อนขัดไว้ก่อนผมไม่อยากออกไปเอาเป็นหินสวยแบบนี้ก็ต้องเล่นแล้วไงเราเข้าไปอุ้ยอะไรวะนะดีนะยังเหยียบธงไม่งั้นแตกนะน่ะโอเคโรเจอร์ใกล้ตายเอาแตกไปซ้ายเรียบร้อยผมเติมเกจไปเพื่อนเติมเกจไปเราเล่นแค่สามธงนี้ก็ได้ฮะธงสองช่างมันแล้วกันนะผมเราเล่นธงที่เราเล่นได้ไอ้นี่มันบินไปบินมาไม่หยุดเลยเว้ยน้องงูมันเยอะเกินไปนะผมสี่ตัวเลยนะผมตานี้นะฮะ พระเจ้าเถอะคือจะไม่เล่นตัวอื่นกันแล้วใช่ไหมโอ้โหเป็นหินอีกมาฟันต่อไปโอ้ยกลายเป็นหินไม่เป็นไรฟันต่อฟันต่ออย่าหยุดเออแรงอยู่นะผมตีธรรมดาเราก็แรงเอาเรื่องอยู่นะบอกเลยเอามาอีกตัวไม่ตัวก็ฟันต่ออุ้ยกระเด็นแต่ว่าตรงนี้มันมุมอับเนี่ยล่ะมันไม่มีพื้นที่นอกธงไงล่ะเราก็ต้องเล่นตรงมุมนี่แหละที่มันจะปลอดภัยนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมเล่นหามุมเล่นเตรียมสยายปีกเข้าไปโทเคนทศกะยาเออเรียบร้อยแตกหนึ่งนะผมน้องงูโอ้โหน้องงูโคตรเยอะเลยเราแค่โซนไม่ก็พอนวดไปนวดต่อไปอย่าหยุดโอเคก็จบไปที่ร้อยผมสลับเกมที่สองนะผมโอ้โหน้องงูโคตรจะเยอะเลยครับผมสำหรับตานี้นะฮะ
無礼者、命令に従っておるだけなんじゃからな。
มาอยู่กับเกมสุดท้ายของตัวละครโอเด้งกันบ้างนะผมแต่ว่ารอบนี้ฝั่งตรงข้ามก็มีโอเด้งเช่นกันนะผมเพราะฉะนั้นต้องระวังท่าสองให้ดีของโอเด้งฝั่งตรงข้ามนะผมเพราะไม่งั้นเนี่ยเรามีโอกาสตายคาธงเลยนะผมเพราะท่าสองมันฆ่ากันและกันได้นั่นเองนะเอาเพื่อนไม่มีคนดึงธงแรกเดี๋ยวผมดึงให้ก็ได้นะผมโอเค เดี๋ยวเราคอยใช้ท่าสองจัดการโอเด้งแล้วกันนะผมเพื่อจะได้จัดการให้เพื่อนเราเล่นง่ายนะผมหาจังหวะกับมุมดีๆเท่านั้นนะครับผมโอเคเอาล้มอยู่เอ้ยโอ้โหโดนลูกหลงไอ้นิกะเวนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปจัดการกับมันทีหลังเราฆ่าโอเด้งก่อนเลยขอโทเคนทศกะเรียบร้อยสอยไปหนึ่งตัวนะผมแตกเลยนะฮะนี่ไงคือต้องระวังนะผมเวลาเล่นโอเด้งนะผมต้องดูโอเด้งฝั่งตรงข้ามดีๆนะผมระวังท่าสองเขาไว้นะผมท่าอื่นช่างมันเถอะเขาจะทำอะไรก็ช่างถ้าเราอยู่ในธงไม่เป็นไรหรอกนะฮะแต่ท่าสองเนี่ยต้องระวังนะผมไอ้น้องงูนี่มันยิงเฮ้ยล้มอยู่ล้มอยู่เฮ้ยตกใจหมดเรายังอยู่ในธงนะผมถ้าอยู่นอกธงนี่ชิบหายแล้วนะบอกเลยเกินไปหรือเปล่าแต่โอเด้งมันเอากลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ไงแตกไปซะเราฆ่านิกะไปก่อนนะผมแล้วโชคดีที่นิกะดีดเรามาตรงนี้ทำไมมันกระเด็นไกลจังวะน่ะโหได้ไหมแล้ววะรอเลยรอเลยอีกรอบหาจังเอาตีสตันขอโทเคนทศกะเอาแตกอีกรอบหนึ่ง <laughs> ขอโทษด้วยโอเด้งมันต้องเล่นอย่างนี้เพราะผมก็ต้องระวังคุณเช่นกันนะฮะไม่งั้นคือเราก็โดนห้าสองมันแตกเหมือนกันนะผมเราก็ต้องระวังนะผมเวลาเล่นโอเด้งนะผมก็ต้องดูโอเด้งฝั่งตรงข้ามด้วยนะผมก็จะอยู่อย่างหวาดระแวงนะผมเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะพุ่งมาใส่เราตอนไหนนะผมก็คอยมองดีๆแล้วกันนะผมถ้าเกิดว่าเราเล่นเฮ้ยน้องงูเป็นหินว่ะโอเคเอสเล็กเราน่าจะจัดการได้ผมสวยงามฮะเอานิกะมาแบบนี้จะเล่นใช่ไหมเฮ้ยสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้าโอเคได้อยู่ตีตีไปเอาพลาดไหมดอทดิไม่ดอทก็โทเคนเชียตะคิโอ้โหสับเป็นสองท่อนนะผมกลายเป็นคิดแคทไปเรียบร้อยนะผมโอ้เด้งตัวนั้นอีกแล้วเหรอนี่ยังจะเอามาอีกเหรอมาเดี๋ยวผมรอเลยรอเลยล็อกเป้ารอโทเคนทศกะโอ้โหมันสวนเลยรอบนี้มันไม่ยอมด้วยเว้ยเฮ้ยโอ้โหชิบหายละอุ้ยชิบหายยายยาโอ้มันเอาคืนเรียบร้อยโอ้มีโรเจอร์มาสมทบด้วยเหรอโอเคไม่เป็นไรเอากลับมาใหม่นะฮะไอโรเจอร์มันมาแจมไงโทเคนทศกะโอ้เขาดอได้ปะชิปละชิปละเขาติดบูทด้วยโอเคสวยงามมากครับผมโรเจอร์เราฆ่าให้ครับผมก็เลยรอดไปนะไปกันธงต่อเอาเล็งนิกะเล็งนิกะเราฆ่าง่ายอยู่นะผมเอากระเด็นไปแล้วนะผมน้องงูไปเลยเดี๋ยวผมกันให้ผมสู้นิกะง่ายไหวชิวมาเลยฟันเข้าไปเอาดอได้เฉยดอได้เฉยใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าพึ่งเรามีเวลาให้เล่นกันอีกเยอะเอากระทืบเลยโอ้โหไม่เป็นไรดึงไปก่อนเลยต่อให้เกรดเราเยอะเกรดเราเยอะโทเคนชิราทาคิเรียบร้อยผมหายไปซะนิกาเฮ้ยน้องงูเล่นนอกธงว่ะไม่ได้ไม่ได้โอ้โหมากันสองตัวเลยเหรอเฮ้ยนี่มันสายวิ่งปะเนี่ยมาผมก็พร้อมจะนวดถ้ามาแบบนี้ผมก็พร้อมจะนวดสิครับผมแตกไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาพร้อมต่อพร้อมต่อเลยมาโอเคแล้วผมก็จบไปเรียบร้อยผมสอบเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe